รู้ไหม บนฟ้านั้นมีผู้ครองนภาที่มนุษย์เรียกว่าพญาครุฑ
บนฟ้ามีครุฑ ใต้บาดาลมีนาค และนี่คือเรื่องราวของสองพี่น้องที่คำสาปแยกพวกเขาออกจากกันชั่วนิรันดร์ ครั้งเมื่อโลกยังอ่อน พระนางวินตาได้ให้กำเนิดลูกฝาแฝด องค์หนึ่งมีปีกมีขนทอง คือพญาครุฑ อีกองค์มีเกล็ดมรกตงดงาม คือพญานาค ทั้งคู่คือเลือดเดียวกัน แต่โชคชะตากลับแตกต่าง ด้วยความเข้าใจผิดระหว่างมารดาทั้งสอง พระพรหมได้สาปให้ครุฑกับนาคเป็นศัตรู ครุฑขึ้นสู่ฟ้า นาคลงสู่บาดาล และตั้งแต่นั้นท้องฟ้ากับสายน้ำจึงแยกจากกันตลอดไป แต่แม้จะเป็นศัตรู พญาครุฑกลับถือสัตย์ไม่กินนาคที่มีศีล และพญานาคก็ไม่ทำร้ายครุฑที่ตั้งจิตภาวนา จนวันหนึ่ง พระนารายณ์ทรงเสด็จมาห้ามศึก พญาครุฑถวายตัวเป็นพาหนะขององค์นารายณ์ นาคก็ถวายเมืองบาดาลเป็นที่พำนักของธรรม ตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่เห็นตราครุฑเหนือประตูวัด นั่นคือสัญญาแห่งฟ้าและน้ำ สัญญาที่ครุฑและนาคให้ไว้ต่อกันว่า จะรักษาโลกนี้ร่วมกัน และเมื่อฟ้าสว่างหลังฝน นั่นคือรุ้งที่เกิดจากปีกของพญาครุฑ และลำแสงที่สะท้อนบนผืนน้ำ คือดวงตาของพญานาคที่ยังเฝ้ามองขึ้นมา เพราะสุดท้าย ทั้งครุฑและนาคต่างมีที่ทางของตน แต่หัวใจยังคงเป็นหนึ่งเดียวกันในธรรม
เป็นยังไงกันบ้างครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีแรงทำคลิปถัดไปมาลงนะครับ หากเพื่อนๆ มีเรื่องราวใดๆ ที่อยากให้ทำ คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เลย ผิดพลาดประการใด ขอความกรุณาเม้นฝากเตือนไว้ เพื่อได้ปรับปรุงด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับเพื่อนๆ